สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ เอาละตอนนี้ครับ ทีมงาน เริ่มจวดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะโดยสารไปกับสาวนุ่น ไปไหมนั่น
ไม่ไป
เอาละครับ เที่ยวนี้ทัวร์พิเศษ กับ สาวนุ่นดัมซิ่ง โอ้โห หอมเหลือเกิน ขึ้นมาบนรถนี่หอม หอมเนื้อสาวหรือเปล่านุ่น
ไม่
<laughs>
กระจกชนต้นไม้ฝั่งนั้นมองไม่เห็นเลย
ฝั่งไหน
ปานนั้น เดี๋ยวก็จอด
นี่ครับ อยู่บนเจ้าโรบอคอปสุดหล่อของ สาวนุ่นดัมซิ่งนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมเลย ที่ได้มานั่ง
ตีไม่เคยมาถ่ายเลย
ฮะ
ตีไม่เคยมาถ่ายเลย
ใช่ ไม่เคยมาถ่าย ไม่เคยมานั่งถ่ายแบบนี้เลย ระยะทางกี่กิโลนุ่น
สองกิโลอะประมาณ
ประมาณสองกิโล
ไปกลับนะ ก็น่าจะประมาณ
อ๋อนี่ครับ
สองสาม
เมื่อเช้าเห็นน้องนุ่นโพสต์จะออกบิณฑบาตครับ
มันไม่มีที่ยังไม่ได้เจาะสูงมัน
อันนี้เอาไว้ใส่ตั๋วบอก หรือว่าใส่เงิน
ใส่ตัวใส่ตัว
ใส่ตั๋วนะครับ บาทน้อย ขับรถท่อลั่นกับขับรถท่อเงียบอันไหนดีกว่ากันนุ่น
มันก็
<laughs>
ต่างกันนะ
ถ้าถามว่าอันไหนดีกว่านี่สำหรับรถเนี่ย ก็ต้องท่อเงียบๆดีกว่าชาวบ้านไม่ด่าใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าไม่ได้
แต่ว่าถ้าชอบความมันเนี่ยก็ต้องท่อดังๆใช่ไหม
ถ้าเจอดินแบบหนืดๆอะคันนั้นอะอย่างดังเลยคันที่ถอยเข้าเมื่อกี้ ฮีโน่นั่นอะ
ฮีโน่ไม่กล้านะนะ
ไม่ ตัวสีขาวอะ
อ๋อ จอดหลบรถครับ ล็อกกี้สีขาวกำลังมา
มีแต่ร็อกกี้ทีมงานนี้ร็อกกี้สามคัน
ทีมงานมารีรัตน์ ชื่อทีมงานใช่ไหม
อาลีรัตแต่รถบริษัทเขาหกคัน
ทีมงานมารีรัตน์นะครับ
เมกาเพิ่งออกปีที่แล้วมั้ง
ไม่กล้าสีน้ำเงินคันนั้นนะ
ใช่สี เพราะว่าเพิ่งออก สีอะไร
แก้วนี้ก็คุ้นๆครับ
อันนี้ เอฟ ซี ส่งมาอย่างเนี้ย
อ๋อ เอฟ ซี เป็นคนสั่งทำให้
ใช่
นุ่นนน แหม เอฟ ซี นี่มันดีจังเลย อยากจะมี เอฟ ซี แบบนี้จัง ตั้งแต่ ตั้งแต่ เอฟ ซี ส่งของมาให้เนี่ย ไม่ใช่เต็มบ้านแล้วเหรอ
เต็มแล้วแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีหรอกแบบมาเรื่อย
อ๋อ
ๆแต่ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเหมือนเมื่อก่อนอะแบบไม่ได้ว่าง แต่ก็โพสต์ลงในเพจถ้าใครสนใจ
เนาะ ถ้ามีคนมา ถ่ายให้นี่ก็ แจ๋วเลย ถ้ารถติด ถ้าลงไปถ่ายก็ใครจะขับล่ะทีนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ขับอย่างเงี้ยรถติดไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายอะไร นอกจากแบบติดแบบ อยู่นานอะได้ลงไปถ่ายอะไร
เออ
ถ้าติด เองเมื่อวานเล่นบ่อนั้น บ่อนาที่สองเลย นี่ขับคันเริ่มไปก็ไม่
วันนั้นวันนั้นที่ติดนี่นะ บ่อนี้ใช่ไหม
กองดินเนี่ยหนูติด
อืม นี่ครับ ร่องรอยบ่อ บ่อเก่า บ่อมาอยู่ฝั่งนี้ครับ
แล้วก็นาที่สองนั้นด้วย ลองเนี่ย ตอนแรกวิ่งนาเนี่ยนาแรกเลย
นานี้ นาที่รถจอดนี่
นาถัดถัดจากนาที่รถจอด
อืม อันนี้เท่าแก่บ่นี่
พี่พี่ขับไม่
อ๋อ คนขับแมคโคร นี่ครับ มาถึงรถแมคโครแล้วครับ ทีมงานมารีรัตน์ แคท
เขาทำสีใหม่แน่เลย
อ๋อ ทำสีใหม่บ่เนี่ย
ดูก็ยังดูดูใหม่อ่ะ
รถแบ็คโฮแคทนะครับ แคทสามหนึ่งสองดี
ดูมันทำสีใหม่
เป็นสาวสวยคนเดียวนะครับ ของทีมงาน แล้วก็เป็นรถร่วม
ดูเขาไล่
คันเดียวด้วย
เขาไล่ตามติดกันมาแล้ว
มาดูบทบาทการสับโดดของสาวนุ่นกัน เอฟ ซี หลายคนนี่ต้องเอาเป็นแบบอย่างนะครับ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเก้าปีค่ะ
สิบเก้า บริบูรณ์
เมื่อวานร็อกกี้คันนี้เกียร์หลุด
เกียร์หลุด หลุดที่ทุ่งนาบ่
ตรงที่ที เขาวิ่งตามหมายเลขนะ
อ๋อคันนี้หมายเลขหนึ่ง
ถ้าถ้าไม่มีรถหนูเขาวิ่งตามหมายเลขเขามีหมายเลขติดทุกคันนะ คันนี้น่าจะเลขหก คันนั้นเลขสาม
นี่มาแล้วครับ เมกาสุดหล่อ
ท่อออกแค่สองรูแล้วน่ะ แค่สาม
อีกโลนึง
ดูถึงไม่ออก
สีฟ้า พอลั่นตัวนี่
ออกสอง นี่คันนั้นน่ะลั่นคันที่สามที่จอดเนี่ย
อ๋อคันข้างหลังนู่นนะ
ใช่ แบบเสียงแบบ แสบแก้วหูเลย
<laughs>
วันที่ขึ้นบ่อตรงนั้นน่ะแบบ
ทางเนินๆนี่โอ้โหสุดยอดเลยใช่ไหม
สุดๆเลยอ่ะ
มีกล้องหน้ารถด้วยครับ กล้องนี้ซื้อเท่าไหร่นุ่น
มากับน่าจะมากับรถ
มากับรถ
มากับรถหมดเลย
ปีนี้วิ่งข้าวรถหกล้อเนี่ยวิ่งข้าวรวมยอดหรือยัง
รวมแต่ไม่รู้ได้เท่าไหร่พี่
น่าจะหลายหมื่นอยู่แล้วมั้ง
หนูวิ่งตันละร้อยเองของหนู
ตันละร้อย
แต่ก็ไม่ค่อยได้วิ่ง
ตันละร้อยนี่เอาไปเทตากบ่
ตันละร้อยถึงที่ขาย
อ๋อถึงที่ขาย
แต่หกร้อยห้าสิบถึงบ้าน
เปลี่ยนเฟืองท้ายใหม่เป็นไง
เอาสบายกว่าเดิม
โอโอเคกว่าเดิม
ต้องเหยียบอะ
ไอตัว ไอตัวก่อนมัน
เราถอยถ้าเราถอยเราต้องเลียคาร์ดนะตัวเก่า
มันรอบ มันไวจัดใช่ไหม
ถ้าไม่เลียคาร์ดคือแบบไปอย่างจรวดเลยอะ
<laughs>
คือแบบ ต้องเลีย
เออ
เกียร์หนึ่งก็ต้องแบบ อย่างเกียร์สองนี่สบายมากเลย
พอดีเลยใช่ไหม เกียร์ตัวก่อนนี่ เอ่อเอ่อเฟืองตัวก่อนนี้มันก็ จะเป็นพวกรถล่องอยู่บนหลังถนน
รถลอง ใช่ชนะเขาอะตอนหนูวิ่งหนูวิ่งถนนเนี่ยหนูวิ่งเร็วมาก
อืม เออ
แบบเร็วกว่าเขาอะ แต่พอไปลงทุ่งนาติดก่อนเขา
<laughs> ระยะทางประมาณสองกิโลนะครับ มาอีกเร็วคันหนึ่ง
รถ
ครึ่งวันล่อไปสิบห้าเที่ยวแล้ว
<laughs> จอดกินข้าวบ่ายโมงอะ วิ่งกันแบบ
เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สิบหกครับของน้องนุ่นสำหรับวันนี้
ก็พากันถอดกันชนวิ่ง ตอนขึ้นบ่ออะหนูไม่ได้ถอดกันชนกันชนเกรดดินด้วย
<laughs> ซื้อหกล้อได้รถเกรดด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ แบบเกรดพร้อมเลย รอยต้นไม้หนูเป็นคนทำนะเนี่ย
ไหน
ผ่านแล้ว
ถอยชนบ่
ดูเลี้ยวเข้าไปแล้วแล้วเลี้ยวพอที่เราหักอ่ะแล้ว
เออ
ท้ายมันก็ไปเสามันก็ไปสะกิดต้นไม้
เสา จังหวะเวลาหลบกันอย่างนี้นะ
ใช่
ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วที่เรา มาขับหกล้อ
เข้าปีที่สองครับ ครับปีที่แล้วช่วงนี้แหละ
อ๋อปีที่แล้วก็ขับช่วงนี้ ปีนี้เป็นฤดูกาลที่สอง
ใช่ค่ะ แต่ช่วงนั้นขับแบบ แค่วันเสาร์ วันเสาร์
แค่เสาร์อาทิตย์
วันเสาร์ขับเต็มวันวันอาทิตย์ขับครึ่งวันแล้วก็ต้องไปเรียนที่
อ๋อช่วงนั้นเราเรียนอยู่เนาะ แต่ปีนี้ฤดูกาลนี้เต็มรูปแบบ
ใช่ เพราะว่าปีที่แล้วก็จ้างคนขับ
อืม
จ้างคนขับจนถึง เดือนมกรา มีนา มกรามีนาประมาณนี้ แล้วทีนี้หนูก็ ขับเอง วันแรกที่พ่อให้ไปขับตกทาง
ตกทางเลยนะวันแรก
ใส่ดินเนี่ยเป็นทางทางทุ่งนาแล้วทีนี้ เขาก็เทดินทับทับทางอีกอะเททับ
อ๋อ
มันจะมีทางเก่ากับทางใหม่
อ่า
แล้วฝนมันตกอะใส่ดินออกมาแบบนี้แหละ
แล้วมันลื่นมันสะบัด
มันล้อหน้ามันก็ดึงไปเองอะมันดึงพวงมาลัยไปเอง
อ๋อ
มันก็เลย
ก็เลยล่วงเลย
ใช่
ครั้งแรกล่วงก่อนเลย
ก็ชนแบบดันปุ๊บไอ้มันดันเข้าไปข้างใน
<laughs> เออ
วันแรก พอวันที่สองที่พ่อปล่อยให้ไปขับคนเดียวตอนนั้นวิ่งอยู่ บ้านนัดเดียวแถวๆเกือบถึงปราสาท วันนั้นที่เทแบบ แคบอ่ะเป็นเสาแบบนี้เลย เสาตั้งแบบนี้แต่มันมีสิงโตเขาวางไว้บนเสา
อืม
ไม่รู้รถใครไปสอยสิงโตมาตก แคบมากอันนั้นอ่ะ
สิงโตกระโดดลงจากเสาเลยวะ
แบบ ครั้งแรกอ่ะที่แบบพ่อแบบครั้งที่สองที่พ่อปล่อยให้ไปขับ
อืม
สุดๆเลย มีแต่เจอแบบ ที่เทแบบยากๆไม่น่าไม่โบกหรอกเด้อให้เอาหัวเอาหางเขานี่
นี่นะครับมาถึงที่เทแล้วครับ ที่เทก็อยู่หลังบ้านสาวนุ่นเองครับ นี่ข้างๆบ้านเลย นี่บ้านอยู่ตรงนี้
ว่ากระจกมันมองยากๆมันถอยจะตกแล้วรถ
มาดูสาวนุ่นถอยรถเทดินกัน นี่ครับฝีมือมากครับ ผู้ชายนี่หลายคนต้องอายเลย หลายๆคนนะครับ เอาเป็นแบบอย่างนะครับ อย่าดราม่าอย่างเดียวนะครับ เอาเป็นตัวอย่างด้วย
ไม่
เด็กสาวอายุสิบเก้าทำงานขนาดนี้เนี่ย น้อยคนครับ ในประเทศไทยมีสักกี่คนก็ไม่รู้นะนี่ อ่าเห็นไหมครับ รถไถคนขับรถไถนี่กดไลค์ให้เลยครับเออสุดยอดเลย <laughs> ยิ้มเลยครับ
ไปไม่ถึงไปไม่ถึง
คนนี้ในหน้าบอก
ในหนา
อ๋อในหน้ายิ้มเลยครับ เอาบัตรเอาตั๋วมาให้
ลาพ่อ
แล้วก็ใส่ไปใน
เราก็จะบิณฑบาตกัน
เอ่อ บาทของหลวงพ่อ
ดัมไอเนี่ยหนูอะถ้าไม่กระแทกแรงๆดัมไม่ลงอะ ต้อง
กระแทกแบบไหน
เหมือนกับว่าเนี่ยตัวเนี้ย
คันโยกนะ
ใช่คันโยกอะ คือแบบถ้าเราแบบเอาลงธรรมดาแบบพูดอย่างเงี้ยดัมมันจะแบบสองนาทีอะ
อ๋อ
ถึงจะลง
ต้องกระแทก
แบบมันต้องกระแทกปุ๊บ
โอ้ รถไถเอาอะไรไปนะ
เอา ถัง ร้อยรถแล้วอ่ะตรงเนี้ยร้อยเที่ยว
นี่นะร้อยเที่ยวแล้ว
ใช่
ร้อยเที่ยวเข้าไปนะครับ เอามาแล้วเมกา ไมโครไวมากนะนี่
หนูไอตอนที่ว่าขึ้นทุ่งนา ที่มันเป็นทางลื่นตรงนั้นไม่กล้าคันเนี้ยเบรกอะที่หนูถ่ายคลิปอะเบรกเต็มกล่องอะ
อ่า บอ
แบบขึ้นอะ สุดยอดอะขึ้นไหวอะ แต่ก่อนจะขึ้นได้ก็ นานอยู่เหมือนกัน บางวันแมคโครนะใส่เสมอจงอางอะ แปดตักได้อะเจ็ดแปดตักอะ
งานเหมาบ่
ไม่เหมางานเที่ยวนี่เลย
บ่ บางวันก็เยอะ บางวันก็น้อยบ่
แล้วแต่ทาง
อ๋อ
ทางออกดีก็เจ็ดตักทางออกไม่ดีก็หกตัก
อ๋อ เออ ใช่ ถ้าทางหลายเดี๋ยว เดี๋ยวคนเอาดินจะบอกว่า ใส่มากใส่น้อย ทำไมใส่น้อยจังอะไรอย่างงี้
แล้วแต่ทาง
ก็ดูดูทางด้วยเนาะ
ใช่เพราะว่า บางที่อ่ะทางมันออกง่ายเขาก็จะได้เขาก็ใส่เยอะ
เออถ้า
ถ้าทางมันออกยากเหมือนดินมันหนืดเงี้ยมันออกยากเขาก็ใส่น้อย
อืมก็ลดดินลง
ก็ประมาณหกตัก แต่ตอนหนูวิ่ง ดินหนืดนาลุงห้าตัก ถ้าหนักก็ไม่ไหวอ่ะ โบกไม่ได้ อันนี้ย้ายที่ขุดที่ที่สามแล้ว
บ่อนี้นะ
บ่อที่สาม
บ่อที่สามตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา
ใช่
กี่วันแล้วเนี่ยเปิดฤดูกาลกี่วันแล้วเนี่ย
บ่อแรก ฤดูกาลประมาณห้าวันแล้วมั้งสี่ห้าวัน
อ๋อสี่ห้าวัน
บ่อแรกก็ตรงที่เทรลเลอร์จอดนาที่สองอะ ตรงนั้นแหละ ขุดไม่ได้แล้วก็ย้ายไปนาลุง อันนั้นก็ จมแบบ
เละตุ้มเป๊ะอีก
เละตุ้มเป๊ะแบบ
<laughs>
วิ่งจนวิ่งจนแบบ ทางมันบวมแล้วมันก็ไม่มีทางเข้าทางออกแล้วอ่ะ
อ่า
ก็วิ่งจนดินมาแล้วก็ย้ายมา ย้ายมาตรงนี้นาที่สองแต่อยู่ฝั่งซ้าย แมคโครเอ้ยแมคโครยืนทุ่งนารถดำวิ่งบนทาง
อืม
พอมันหมดข้างๆทางเนาะ ก็ เจาะแบบ เจาะทางลงไปให้ถึงดินนั้นอะ ดินที่ดินเหนียวอ่ะ ให้รถดำมันวิ่งได้แล้วก็ขุดลอกข้าง
แล้วก็มาถึงบ่อนี้
ๆใช่
แสดงว่าบ่อนี้เป็นบ่อที่วิ่งสะดวกที่สุด
ใช่
แหม
อันเนี้ยสะดวกสุดแล้ว
เรามาไม่ทันนะครับ มาไม่ทัน มาไม่ทันช็อตเด็ด
โอ้ถ้า ตอนที่วิ่งแรกๆด้วยที่ของนาลุงอะ จมทุกเที่ยวอะ ไม่มีเที่ยวไหน
ๆโยมทุกเที่ยวเลย
ใช่ แต่ทีมงานเนี้ย แกสู้นะแกวิ่งแบบสู้อะเพราะว่า รถไม่ใช่รถใช่รถตัวเองไง
อืม
รถ ของ
เหยียบ
แบบว่ารถบริษัทอะ
หรือพูด ภาษาบ้านเราเหยียบงูหลับตับไหมบ่
แกสู้อะสู้แบบหลับตับแตกวิ่งแบบ กระจุยกระจายอะ
<laughs>
ไปแบบ โอ้ยโคตรยอมอะ หรือว่าถ้ารถตัวเองอะคงไม่มีใครวิ่งหรอกแบบนี้
เออคงจะสงสารรถกันใช่ไหม
<laughs> ขนาดหนูวิ่งแค่บ่อเนี่ยยังสงสารรถ มันโยกได้ตอนเราขึ้นมาเราขึ้นทางเนี่ย
อืม
เราจะขึ้นทางทุ่งนาใช่ไหมมันก็โยก
มันโยกโยกแรงๆนี่แหนบหักได้
แล้วดินมันเปียกอ่ะ ไม่ได้ใส่เยอะก็จริงแต่มันโยก
อืม แต่ดินมันหนักเนาะ
เนี่ยทางธรรมดานี้ก็ติดเนี่ยให้จะลงไป
เนี่ยดูสิครับ
ติดเลย
เห็นแต่ร่องรอย เห็นร่องรอยนี่รู้เลยว่าความมันเนี่ยมันแน่นอน สองช่องสองช่องทาง นี่บ่อหนึ่งนี่บ่อหนึ่ง แล้วก็นี่จุดหนึ่งเนี่ยที่กำลังขุดอยู่เนี่ย
ไอ้ตรงนั้นก็มีแต่รถติดอะรอยตรงข้างต้นไม้แถวๆนั้น
เนี่ยรอยนี่นะ
มีแต่รอยรถติดลม
ตอนตอนเย็นนี่ทีมงานเขานอนนี่หมดเลยบ่นุ่น
เขาอาจจะนอนนี่กันหมด เขานอนนี่หมดเลยไม่มีใครกลับบ้าน
มีแต่นุ่นคนเดียวที่นอนบ้าน
ใช่เพราะ มันเป็นรถบริษัทเขาก็พากันนอน
อืม
ตอนเย็นเถ้าแก่ก็มา ดินจะหมดอีกแล้ว
ขุดแค่ถึงไอ้ต้นยูคานี่บอก ฝั่งนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ เจ้าของเจ้าของที่ตรงนี้ก็ที่เอาดินไปถมนี่แหละ
อ๋อดินเขาเอง
ดินเขาเอง
แสดงว่าป่ายูคานี้ก็ของเขา
ไม่ไอ ตรงเนี้ยถ้าเรียกก็ ที่เผาผีสมัยแต่ก่อนนะ
ป่าช้าเก่าว้ายป่าช้าอีกแล้ว
ป่าช้า ตรงเนี้ยป่าช้าเก่า
<laughs> มีผีไหมเคยมี มาขนข้าวขนอะไรดึกๆเคยเจอไหม
เดี๋ยวหนูจะเล่าอะไรให้ฟัง
<laughs>
วันนั้นเนาะ วันนั้นอะ หนูถ้าโค้งไปตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นทางเข้าถ้าเราตรงเราโค้งปุ๊บเราตรงไปจะเป็นทางเข้าป่าช้าแล้วพี่ดิก็เกี่ยวตรงนี้เลย
เออ อืม
เกี่ยวตรงนี้มันมามันยาวไปถึงทางเป็นทางเขาเรียก ป่า ป่าใหญ่อะเป็น เป็นทำเลอะ
ป่าไม้นะ
ป่าไม้ใหญ่ๆอะแล้วทีเนี้ย หนูอะวันนั้นหนูกลับมาจากขายข้าวประมาณ หกโมงครึ่งหกโมงครึ่งหน้าหนาวก็มืดแล้ว
ขับรถอะไรเนี่ย
หนูขับรถอีเขียวอ่ะไอกระบะอีเขียวอะ
อ๋อ เออ
แล้วทีนี้ พ่อบอกว่าให้พาแม่มาจะได้ไม่ต้องกลัวแล้วทีนี้อ่ะรถพี่นกเสียพี่โบก็ต้องไปซื้ออะไรพี่นันก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวแม่ก็เลยอยู่พี่นันแล้วทีนี้หนูก็มาเนาะขับรถคนเดียว ตรงนี้มันเป็นป่าช้าเนาะหนูก็โทรโทรคุยกับนนท์ ถ้าหนูขับรถคนเดียวหนูจะโทรกับนนท์
เออเพื่อให้มีเพื่อน
แล้วเนี่ยไอทางตรงทางรถติดเนี่ย หนูต้องเข้าทางรถติดเนี่ยเพื่อที่จะไปรับพ่อแล้วพ่อก็จะพาไปทางเนี่ยเข้าป่าเพื่อจะอ้อมไปอีกทางหนึ่งเอารถดำ
อืม
แล้วหนูมา แล้วพี่ที่ขับรถไถอ่ะ แกมีวัวเนาะแกเอาวัวมาผูกกลางทางเลย
อ๋อแล้ววัวมันขวางทางบอก
วัว <laughs> มีสี่ตัวไอตัวที่สามอ่ะมันไม่หลบหนูอ่ะ แล้วทีเนี้ยแต่มันเป็นเดือนเดือนแบบสว่างอ่ะ
อืม
หนูบอกว่านอนดูวัวไม่หลบอ่ะหนูลงไปจูงวัว จูงทั้งกลัวหนูบีบแตรไล่มันมันก็ไม่ออกอ่ะแบบ
อืม
จูงมันก็ไม่ออกใช่ไหม หนูก็เข้าทางเนี้ยมันก็เป็นป่าช้าเนาะไอเราอ่ะเราก็กลัวใช่ไหมล่ะ หนูก็ขี่ขับรถมารับพ่อ เสร็จปุ๊บไปสองคนกับพ่อไปก็มันเป็นทางนั้นก็เป็นแบบป่าแบบ ป่าใหญ่อ่ะ
อ่า
นั่นแหละเราก็ต้องเข้าไปในป่า เพื่อที่จะไปโผล่อีกทางหนึ่ง แต่นาเนี้ยมันก็ยาวมันก็มีทางอยู่ตรงนั้น ดูแต่วันนั้นเกี่ยวข้าวเสร็จสี่ทุ่มอ่ะ สี่ทุ่มหนูนอนนอนในรถดำเนี่ยนอนรอวันนั้นรถเกี่ยวพี่นี่เกี่ยว หนูก็นอนรอแบบ
นอนรอเมื่อไหร่จะเสร็จ
สี่ทุ่มเราก็ต้องขับรถคนละคันพ่อก็ขับรถดำหนูก็ขับรถอีเขียว ไปเทข้าวที่หมู่บ้านโคกตะเคียนพอตอนกลับหนูขับรถดำดูมาแบบไม่รอพ่อเลย ถึงบ้านสี่ทุ่มครึ่งได้นอนห้าทุ่มอ่ะวันนั้น
เออ
แต่ถ้าวันไหนหนูขับรถคนเดียวดึกๆอ่ะ เหมือนกับว่าหกโมงครึ่งมันก็ค่ำเนาะหนูก็จะโทรหานนท์
อืม จะโทรหานนท์เหมือนกับว่าเรามี
ใช่ เรายังมีเพื่อนคุยเพราะทางมันเปลี่ยวใช่ไหมล่ะเราขับรถคนเดียว
เออ จะได้ลดความกลัวไปบ้างใช่ไหม
เรือตอนนี้ข้ามมันก็แบบ หนูว่าทำแบบนั้นตลอดอะ
อืม นี่ครับ ประสบการณ์น้องนุ่น
ใครไม่กลัวแต่หนูกลัว
<laughs> ป่าช้าด้วย
แล้วทีนี้
นี่เลยไปนี่ป่าช้านี่
ข้างในนี้แหละ
อ๋อในนี้เลยนะ
ใช่
โอ้ในนี้เลยครับ นี่ติดป่าช้าเลยครับ
นัวกลัว ใครไม่กลัวก็ช่าง
ไม่เดี๋ยวเคยถามพวกพี่ๆเขาไหมเขานอนอยู่ใกล้ๆป่าช้านี่
ไงหนูไม่เคยคุยกับคนแก่ที่ไหนหนูไม่สนิท แบบ เพิ่งวิ่ง
เอาเวลาเช็คเที่ยวเช็คอะไรอ่ะ
เช็คกับพี่ที่ขับรถกี่สีน้ำเงิน
อ๋อเช็ค
หนูมีเฟซแก
เช็คเสร็จแล้วเราก็กลับบ้าน
ใช่หนูก็แบบเลิกงานปุ๊บแล้วก็พี่หนูได้เท่านี้เท่านี้หนูก็กลับบ้าน
อืม
แค่นั้นแหละ เพราะว่า เราไม่รู้จัก <laughs> หนูไม่รู้จักพี่เขา ไม่สนิทอะแบบไม่เคยคุยไม่เคยเจออะไรเงี้ย
แต่วิ่งงานกันมา
เพิ่งวิ่งฤดู เนี่ย
ฤดูนี้
เพิ่งวิ่ง
อ๋อ แสดงว่าฤดูเปิดฤดูกาลเอ่อปลายปีหกสามนี่ก็ ทีมงานนี้
ใช่
ก็เรามาร่วม
ใช่มาร่วมเฉยๆร่วมแค่ในหมู่บ้าน
อ๋อ เฉพาะในหมู่บ้านเรา
รอ รอพี่ พี่กิติทัศน์เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเสร็จหลังชาวบ้านชาวช่องเขา <laughs> โอเคไม่โค
ถอยยาวแล้วครับ ถอยยาวแล้ว ปล่อยตัวครับเที่ยวที่สอง จวดแล้ว จวดแล้ว
เช้าติดดินทรายตรงนี้ ไม่ไม่ถือว่าดินทรายแบบมันเป็นร่องมันอะ <laughs> เราปีนร่องอ่ะเออมันก็ติด
เออปีนร่องว่างั้น
ถ้าเฟืองอันเก่านี่ติดแล้วนี่ เหยียบมิดแล้วนี่ถ้าเฟืองอันเก่า พากันถอดมานับกินเองว่า เป็ดเป็ด เป็ดอะไรเร็วขนาดนี้พอนับไปนับมา ตั้งสิบตัวนี้มันหลุดไหม
อ้าวนึกว่างูเขียวลงมาโอ้ตกใจหมดเลย ลูกยางขอบขอบลูกยางประตู นึกว่างูเขียวหล่นลงมาครับตกใจหมดเลยครับ
ทำไมมันถึงกระ
ต้องใส่กาวขี้หมา ยัดไส้กาวขี้หมาเข้าไปอยู่แน่นอน
รถเขาอะไรเนาะดูหมอไฟก็ หักสามสี่อันเบี้ยวหมดแล้ว ตั้งแต่วิ่งข้าว วิ่งข้าวกับวิ่งดินวิ่งข้าวอะไรแตกพังมากกว่า
<laughs> จวดครับจวด อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวเราคอยรับชมต่อในคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผม ผมจะถามสาวนุ่นเกี่ยวกับน้องนนท์นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ อยากฟังแล้วต้องกดติดตามไว้ครับจะได้ไม่พลาด เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ